นี่ I show you what is it from unten นะคะ ก็คือ นี่ อันนี้ก็คือการพับของพี่พิมพ์นะคะ เห็นไหม นี่ when do have mitten in front here in shown นะคะ แล้วก็พับมาให้ได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แสนสวยอย่างนี้นะคะ Thank you so much thank you for watching my channel นะคะ นี่ค่ะ เอาโชว์ให้ดูเลยตรงกลางจะเป็นอย่างนี้ Welcome to eat together นะจ๊ะ มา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  Very delicious นะคะ อันนี้ go to working and here into and in at home to eat นะคะ before I go to working นะจ๊ะ and here in evening I can cooking new นะคะ I can cooking new นะคะ ขอนี่ละค่ะ ไข่ มาดูนะคะ ไข่ยัดไส้นะคะ ไข่ยัดไส้นี้ พี่พิมพ์ไม่ได้เอามีดปาดให้มันสวยนะคะ ถ้าเราจะให้มันสวยเราก็เอามีดกรีดสามกลีบเนี่ยกรีดตรงนี้กรีดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้ที่สวยมากนะคะ นี่ อันนี้มันก็แตกไปแล้วอ่ะมันจะสวยยาก <laughs> ถ้ายังไม่แตกอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ Welcome to eat together very very delicious นะคะ อร่อยอร่อย I wait for rice นะคะ My rice not need finish นะคะ No finish <laughs> I wait นะคะ Welcome welcome to eat together and ไอยานะคะ and eggs นี่ไข่ยัดไส้ค่ะ ไข่ยัดไส้ that is inside นะคะ Thank you so much thank you around the world นะคะ พี่พิมพ์ก็เปิดค่าการมองเห็นตอนเช้าๆด้วย อาหารนะคะมาค่ะ อาหารเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญของทุกๆคนนะคะ เป็นอาหารมื้อ สำคัญทุกคนต้องกินอาหารเช้าก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นอย่ากินอะไรที่มันเยอะ อย่างบาร์บีคิว อย่างหมูย่างหรือของหนักๆ อย่าไปกินเยอะนะคะ ก็กินแล้วก็ออกกำลังกายก่อนจะนอนสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วจะทำให้เราออกกำลังกายได้ เราจะทำให้อาหารเราย่อยง่ายขึ้นนะคะ Welcome to eat together นะคะ Eggs gebraten and mit Soße นะคะ ก็คือไข่ยัดไส้นะจ๊ะ Welcome to eat together นะคะ Very very delicious ค่ะ ก็ today ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ Today is and in Sunday เนี่ย not Sunday สิ เขาเรียกอะไรเนาะ Saturday Today Saturday นะจ๊ะ Saturday but I must go to working นะจ๊ะ in Saturday in Sunday very very everyone ก็sleeping นะคะ ถ้าจะเป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดยาวนะจ๊ะ Welcome to eat together นะคะ นี่ eggs gebraten นะคะ very very delicious นะคะ Inside ก็จะ have for shrimp นะคะ แล้วก็เป็น bone and sauce ก็คือ tomato sauce แล้วก็จะเป็น mushroom sauce little bit and sugar little bit นะจ๊ะ and inside for eggs gebraten นะคะ very very อร่อย very very delicious นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาไปเดินชมอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์กันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนเมื่อวานนี้ร้อนมากร้อนเรียกว่าหน้าพี่พิมพ์นี้แดงขึ้นที่แก้มเลยค่ะ แดงขึ้นที่แก้มเลย คุณฝ้าก็เกียมมาหาแล้วนะคะ <laughs> ฝ้าเกียมจะขึ้นหน้าพี่พิมพ์แล้วนะคะ Welcome to eat together นะจ๊ะ Very very delicious ค่ะ ดีนะอันนี้แตกก็เลยทำให้เห็นไส้ข้างในนะคะ Very delicious นะจ๊ะ Welcome together to eat นะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็ไข่